เจ้าของรถฟอร์ดรู้ยัง สมัครสมาชิก Ford Rewards Club ผ่าน Ford Thailand Line OA วันนี้ เช็ครถ เก็บแต้ม แลกส่วนลดและของรางวัลสุดพิเศษมากมาย เมื่อเปลี่ยนอะไหล่ซ่อมบำรุง ซื้อแพ็กเกจหรืออุปกรณ์ตกแต่ง รับทันที หนึ่ง คะแนน ทุกการใช้จ่าย สิบ บาท สมัครยังไง มาดูกันเลย ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับ Ford Thailand Line OA ให้สแกน คิว อาร์ Code ที่จุดโฆษณา หรือหน้าเคาน์เตอร์ที่ปรึกษาบริการ เพื่อเข้าสู่หน้าลงทะเบียน แต่ถ้าคุณเป็นเพื่อนกับ Ford Thailand Line OA แล้ว ให้เข้าไปหน้าแชท พิมพ์คำว่า Service ในกล่องข้อความจะปรากฏเมนู ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิพิเศษ คลิกเลย ในหน้าลงทะเบียน กรอกชื่อ นามสกุล โดยไม่ต้องมีคำนำหน้า ที่สำคัญ ตัวสะกดภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษ และเบอร์โทรศัพท์ ต้องตรงกับข้อมูลเจ้าของรถที่ให้ไว้กับศูนย์บริการ จากนั้นกดต่อไป ระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณลงทะเบียนไว้ ในฐานข้อมูลระบบศูนย์บริการฟอร์ด เมื่อยืนยัน โอ ที พี แล้ว ระบบจะส่งหน้ายืนยันการลงทะเบียน ให้กลับสู่เมนูหลัก โดยกดปิดหน้าต่างที่มุมขวาบนของจอ หากพบเมนู Ford Rewards Club บนเมนูหลักของ ไลน์ โอ เอ แสดงว่าการลงทะเบียนของคุณเสร็จสมบูรณ์แล้ว กดยืนยันเงื่อนไขและนโยบายความเป็นส่วนตัว เท่านี้ก็พร้อมแล้ว ที่จะสนุกกับการใช้สิทธิพิเศษสุด Exclusive ของคุณ หากข้อมูลเจ้าของรถไม่ตรงกับฐานข้อมูลระบบศูนย์บริการฟอร์ดจะปรากฏข้อความดังนี้ ให้ติดต่อศูนย์บริการใกล้บ้านคุณ เพื่อตรวจสอบชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ ในระบบฐานข้อมูล แล้วจึงลงทะเบียนใหม่อีกครั้ง หากคุณซื้อรถยนต์ฟอร์ดมือสอง และยังไม่เคยมีข้อมูลในระบบ ไม่ต้องกังวล เราพร้อมดูแลคุณ เพียงนำหลักฐานความเป็นเจ้าของรถ แสดงต่อเจ้าหน้าที่ของศูนย์บริการใกล้บ้าน เมื่ออัปเดตข้อมูลของเจ้าของรถใหม่เรียบร้อย คุณสามารถลงทะเบียน Ford Rewards Club ได้อีกครั้ง คุณสามารถตรวจสอบข้อมูลสมาชิก และคะแนนสะสม พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย ที่รอให้คุณชิม ช็อป ใช้ แบบจุใจ ในหน้าหลักของ Ford Rewards Club ไม่อยากพลาดสิทธิเฉพาะลูกค้าคนพิเศษของ Ford สแกน คิว อาร์ Code นี้แล้วลงทะเบียนได้เลย Ford Rewards Club ให้ทุกการดูแลของเราเป็นรางวัลที่คุณเลือกได้